ำกลางคืน กระทะก็ด้านนอกก็อย่างนี้แหละ แมง แมงเด้อพี่น้องแมง ต้องถอยถอยออกสักนิด มันอย่างหรอก แมงไฟ อุ้ย จังเป็นนานแล้ว เติมกะทิ กะทิขวด ล้างขวดกะทิลงไป แมงหันไฟบินนะ รำคาญ เป็นคนที่บ่ค่อยมักอ่าแมลงแมงบินกวนนะ แกงกะทิ พริกแกงเครื่องแกงมีหมูบดมีไก่ สามอย่าง หมูชิ้นหมูบดไก่ หอมแครอท หอมหัวใหญ่แล้วก็แครอท ว่าเป็นอย่างไรจังซี่ลูกกินจังซี่เด้อพี่น้องลูกข่อยกินอยู่ เติมน้ำอีก พอเดือดนางก็ปรุงลงไปเลยปรุงลงไปแล้ว พอน้ำขลุกขลิกแล้วก็ให้มันเดือดสุกแล้วเราก็ตักขึ้น เดี๋ยวลูกเอาอันนี้เข้าไปไว้ให้แม่ก่อนนะ ไปไว้ตรงนู้นนะตรงกาไอ้ ไอ้นะตรงที่ตั้งนู้นนู้นกาไอ้กาแฟ เออนั่นแหละ ลูกข่อยกับกูละ โอ้ยแมงไฟ มื้อนี้แมงไฟขึ้นหลายด้วย ดูมันบินตกลงบ่เป็นแมงอันสกปรกได้เป็นแมงไฟอันนี้พี่น้อง แมงที่มันบินมาเล่นไฟนะ สิล่ะเฮ็ดกับข้าวด้านนอกครัวด้านนอก คันมีแมงไฟอันบิน ดีนะบ่มีแมงบักพริกขิวๆอ่ะ อันนั้นน่ะบ่มักเลยนะกลิ่นมันแรงกลิ่นเหม็นขิว มันเดินไปไหนไม่รู้ใส่รองเท้าเลยลูก เห็นไหม แม่ให้ไก่มันไปแล้วไอ้ที่ไก่ที่ลูกพากันกิน ลูกข่อยอันแม่ทอดไก่ให้กินนะพี่น้องมันกินอยู่แต่ทีนี้ไอ้ตรงช่วงกระดูกอ่ะเขาจะกินแน่บ่แน่นะ เอ้ยแม่นบ่เนี่ย อันหมาเพิ่นก็ดีใจแล้วมันบ่แม่นแต่กระดูกเนาะถ้าเป็นคนไทยเฮาก็แห่นจนหล่อนแกแส <laughs> ลูกข่อยก็กินแน่บ่แน่นะวันนี้เนื้อมันก็ติดกระดูกหลายอยู่แล้วโอ้ยน้องหมาเพิ่นดีใจหลายเพิ่นกินแซ่บกินนัวหลาย อันอ้อล้อกับเขาเด้ กับเฮาบ่ให้จับ เออบ่ให้จับบ่ให้ลูบหัวเลยแหละ บัดกับอันอ้ายนั่นโอ้โหมื้อนี้ให้เขาจับเขาลูบหัวนะ อ้อล้อเขานะโอ้ยสนุกเนาะ มันคงจะดีใจอันเนี้ย แต่ว่าเอ่อคนที่เขาเคยเลี้ยงอาจสิบ่เคยหยิบหยิบยื่นขนมนะชอบใจอะสิใช่ไหม เออ ลูกข่อยมันกินอีหยังมันกับอันคิดฮอดหมาฮอดสัตว์เลี้ยงโอ้ยย่างนำอ้าย <laughs> บ่ให้เบิ่งดอก เพราะว่าไอ้เจ้าดำมื้อนี้จักไปโดนอีหยังมา โดนหยังวะติจักสิแม่นตอหรือแม่นแตนหรือจักสิแม่นงูแม่นหยังกัดเพิ่นค้างบูมค้างทุ้มมื้อเช้าสายๆย่างมาหาเฮาค้างอิงๆมาอีกเป็นหยังวะติ ตาปิดไปข้างหนึ่งค้างก็ทุ้มโอ้จักมันไปโดนอีหยังตอดมาแต่ว่าหายขึ้นดีแล้วเออตาเปิดแต่ว่าค้างเพิ่นยังบูมอยู่ โอ้ยเนาะสู้ซะเนาะกูก็บ่แม่นเจ้าของเนาะเนาะ เออให้กินอันนั้นนี่เพิ่นก็ดีขึ้นวะ มันบ่ให้เราจับเนาะแต่ว่าให้เบนอเล็กเนี่ยมันก็บ่ได้ให้จับจนอันนั้นมันให้เขาลูบหัวเออ ให้อ้ายจับหัวอันจับขาจับตีนมือเพิ่นน่ะเออ ก็อันนั้นอยู่แบบนั้น พอล่อเขาเสร็จแล้วเพิ่นได้กิน น้ำงวดลงจักหน่อยก็เอาขึ้นแล้วแหละ ปรุงแล้ว เรียบร้อย ว่าจะเฮ็ดเบอร์เกอร์ให้ลูกกินแบบลืมซื้อลืมซื้อเบอร์เกอร์ ลืมลืมซื้ออันเบอร์เกอร์บันนะ เพราะว่าอั่นว่าสิทอดไอ้ไก่ไอ้นั่นน่ะไก่ไม่มีกระดูกอันอ้าวว่าซั่นเฮ็ดอันนั้นนี่เอ้ยอ้าวบ่พอสิเฮ็ด <laughs> อันเฮ็ดแล้วอันบ่พอเขากินดอกอะนะเพราะว่าถ้าเฮ็ดข้อยก็เฮ็ดเป็นถาดใหญ่ๆเลยเพราะลูกข้อยกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวนะ เขาจะนั่นแกงกะทินะคะบ่มีหยังมากมาย ก็คือแครอท หอมใหญ่พริกแกงทำเองหอมนะ มีหมูบด แล้วก็ไอ้ หมูชิ้น ไก่นะคะ ถ้าเอาใส่หมูบดเราคือใส่หมูชิ้นหมูหมูบดอ่ะคืออย่างที่พูดนะมันจะมีมันเพราะไปซื้อตามห้างสรรพสินค้านะคะ มันจะมีมันติดเนาะแล้วเราก็ซื้อเนื้อสันนอกไงมันจะบ่ค่อยมีนะ แล้วเราก็มาเนี่ย มาใส่ ไก่เนี่ยก็คือเราไม่ซื้อไก่ติดกระดูกอยู่แล้วว่าลูกอะมันเอ่อบ่ค่อยอันนั้นนะ เราก็ซื้อแบบเนื้ออกล้วนๆนะนะ นั่นแหละ ก็เฮ็ดกินง่ายๆว่าคือบ่มีผักหยังหลายเพราะว่าแครอทกับหอมหัวใหญ่ลูกข้อยกินอยู่ แต่ผักอย่างอื่นก็คือเขาบ่ค่อยนั่นแต่ฟักทองเขาก็กินนะ หมายถึงว่าบักอึบ้านเราเนาะ กินแต่ว่าข้อยใช้ข้อยเฮ็ดไปหมดแล้ว บ่ได้ซื้อเป็นไอ้ลูกใหญ่ๆมาไว้นะ ซื้อเป็นเปียงเป็นที่เขาปาดขายมาก็เฮ็ดไปก็ได้หมดแล้ว จักหน่อยก็สิเฮ็ดอันนี้เสร็จก็สิแล่นไป ซี เจ จักคราวไป นมนมหมดกิน นมเขาล่ะ ซื้อนมมาไว้ใส่ตู้ไว้ให้เขา แซ่บพี่น้องลงตัวเป๊ะเวอร์ เอาลูกข่อย เอาสิใส่เอาถ้วยมาใส่ ตักออกก่อน แซ่บแล้วแซ่บแล้วสุกแล้วปิดแก๊สก่อน ได้ยี่ดอกจักเอ่อสองอ้ายไอ้นี่กัดแมงไฟตัวอันนั้นคล้ายๆไอ้นั่นมันกัดขาค่ะ เป็นคนไม่ค่อยชอบแมลงนะคะ แมงไฟแมงหยังก็ซ่างที่มันบินมาเล่นไฟ ไปสองถ้วยจั่งซี้บ่ยั้งเด้ตื่นเช้าลูกข่อยยามมื้อคืนเขาเขาเล่นเกมนั่นอันนี้นะ เขาจะลงมากินหมดคืนแล้วพี่น้อง มื้ออื่นเช้านี่บ่ยั้งเดะนี่เกลี้ยงตับ เช็ดไว้สองถ้วยนะ เดี๋ยวเอามาอีกถ้วยหนึ่ง นะคะแค่นี้แหละนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้าไปแล้ว